สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยนะคะ แบบฝึกหัดนะคะที่เราได้ที่คุณครูนะคะ ก็ได้สั่งงานไปนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นเฉลยนะคะ หน้า 108 ข้อที่ 2 ค่ะดูเลยนะว่า ตัวเองทำถูกไหม ถูกก็ขีดถูกนะคะ ผิดก็ให้แก้ไขได้เลยค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ อยู่ในหน้า 109 นะคะก็ดูเหมือนเดิมว่าตัวเองทำถูกหรือเปล่านะคะ ถูกก็ขีดถูก ผิดก็แก้ไขให้เรียบร้อยซะ อันนี้ก็เป็นภาระงานนะคะ ก็เป็นหน้า 108 หน้า 109 เนาะ ที่ครูได้สั่งไปครั้งที่แล้วนะคะ ก็เฉลยครบแล้ว เพราะว่า ข้อ 1 กับข้อ 4 ครูพาทำแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ข้อ 2 กับข้อ 3 นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ การหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ การหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมีการทำวิธีการทำอยู่ 2 แบบนะ โดยวิธีการทำเนี่ยนะคะจะมีแบบแรกคือวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ แบบที่ 2 คือการเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อยู่ในรูปเศษส่วนค่ะ มาดูตัวอย่างแรกกันก่อนเนาะ ปราณีมีเงิน 800 บาทนะคะ ใช้ไป 240 บาท ถามว่า ปราณีค่ะใช้เงินไปร้อยละเท่าใด ของเงินทั้งหมด ถามร้อยละนะคะ ปานีใช้เงินไปร้อยละเท่าใดของเงินทั้งหมด ปกติแล้วเนี่ยเขาจะให้ร้อยละเรามาใช่ไหม เขาจะบอกว่าปานีมีเงินสมมตินะ ปกติโจทย์มันจะให้เป็นปานีมีเงิน 800 บาท ใช้ไป 20% ของเงินทั้งหมด ปานีใช้เงินไปกี่บาทแบบนี้ใช่ไหม แต่ข้อนี้ไม่ใช่ ข้อนี้คือปานีมีเงิน 800 บาท ใช้ไป 240 บาท ปานีใช้เงินไปร้อยละเท่าใดของเงินทั้งหมด วิธีการค่ะ การวางแผนก็คือ มีเงินอยู่เนี่ย ปกติเส้นสีส้มเนี่ยมันจะให้เปอร์เซ็นต์กับให้อะไรเรามาใช่ไหม แล้วไอ้เส้นตรงเนี้ยมันจะให้เราหา แต่อันนี้คือถามสลับกันนะคะ ถามเปอร์เซ็นต์เราแต่ให้ข้อมูลเรามานะคะ ก็คือมีเงิน 800 เนี่ยใช้ไป 240 นะคะ ถามว่า 240 เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงนี้นะคะ มาดูวิธีการคิดนะคะ วิธีการแก้ปัญหาก็คือ ปราณีมีเงิน800บาทค่ะใช้ไป240บาทนะคะ ก็เอาไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะว่าแล้วถ้าปานีมีเงิน1บาทล่ะปานีจะใช้ไปกี่บาทนะคะปานีก็จะใช้ไป240ส่วน800บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้ ถ้าปราณีมีเงิน100บาทล่ะปราณีจะใช้เงินไปเท่าไหร่ก็240ส่วน800คูณ100เท่ากับ30บาทนั่นเองค่ะก็เป็นการบอกว่าปานีใช้เงินไป30บาทนะคะดังนั้นปราณีใช้เงินไปร้อยละ30ของเงินทั้งหมด อันนี้นะถ้าเราย้อนกลับไปวิดีโอหนึ่งอะ ครูเคยบอกว่าถ้าเราอยากทำให้เลขอะไรก็ตาม นะคะกลายเป็นร้อยละนะคะถ้ามันเป็นเศษส่วนอยู่ แล้วอยากทำให้มันกลายเป็นร้อยละ ให้เอาเศษส่วนอันนั้นอะไปคูณ100เลยแล้วคุณจะได้ค่าร้อยละของจำนวนนั้นนะ การที่มันมีเลขเป็นเศษส่วนแล้วคุณอยากทราบร้อยละให้คุณนำเอาเศษส่วนอันนั้นอะไปคูณกับ100แล้วคุณจะได้เป็นค่าร้อยละนะคะ วิธีที่2ค่ะปานีมีเงิน800บาทใช้เงินไป240บาทแสดงว่าปานีใช้เงินไป240ส่วน800ของเงินทั้งหมดนะคะ ถ้าปานีมีเงิน100บาทแปลว่าปานีใช้เงินไป240ส่วน800ของเงินทั้งหมด นักเรียนดูนะตัวนี้คือตัวเดิมปานีใช้เงินไป280 240 ส่วน800ของเงินทั้งหมดคำว่าของคือเครื่องหมายคูณเงินทั้งหมดคือ100 100คืออะไรคะ100คือหมายถึงว่า ถ้าเราเทียบว่าเงินทั้งหมดมันคือ100บาทแล้วเราจะใช้ไปกี่บาท หรือว่าใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะเราก็ได้คำตอบเลยก็คือ30บาทนะคะเท่ากันนะคะทำได้2วิธีค่ะวิธีแรกให้เอาไปเทียบกับ1ก่อนวิธีที่2คือไม่ต้องเทียบตอบได้เลยนะคะ ปราณีใช้เงินไปร้อยละ30ของเงินทั้งหมดนะคะนี่คือวิธีการทำค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะในข้อที่1ค่ะข้อที่1เนี่ยครูจะทำให้ดูทั้ง2ตัวอย่างเลยนะก็คือหมายถึงว่าทำให้ดูทั้งแบบที่1กับแบบที่2นะคะโจทย์มีอยู่ว่าการสอบแข่งขันตอบปัญหาคณิตศาสตร์ประเภททีมมีจำนวนข้อสอบทั้งหมด40ข้อทีมของลลิตาตอบถูก32ข้อทีมของลลิตาตอบถูกร้อยละเท่าไรของข้อสอบทั้งหมด ก็ นี่เนาะ ข้อสอบทั้งหมดเนี่ยมี40ข้อเขาตอบถูกไปทั้งหมด32ข้อถามว่า เขาตอบถูกเนี่ย ไปร้อยละเท่าใดของคำตอบทั้งหมดก็คือถ้า 100% เนี่ยจะตอบได้ถูกเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็หามา ค่ะวิธีที่1ค่ะ ถ้ามีข้อสอบ 40 ข้อ ครูขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึงนะ ถ้ามีข้อสอบ 40 ข้อนะคะ ก็จะตอบถูก 32 ข้อ ก็เปรียบเทียบกับ 1 ว่า แล้วถ้ามีข้อสอบ 1 ข้อล่ะ เขาจะตอบถูกกี่ข้อ ก็คือถ้ามีข้อสอบ 1 ข้อ เขาจะตอบถูกเศษ 32 ส่วน 40 ข้อ แล้วถ้ามีข้อสอบ 100 ข้อล่ะ เขาจะตอบถูกกี่ข้อนะคะ เขาก็จะตอบถูก 32 ส่วนเศษ 32 ส่วน 40 คูณ 100 นะคะ เท่ากับ 80 ข้อนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็สามารถตอบได้ว่า ดังนั้นทีมของลลิตานะคะ ตอบถูกร้อยละ 80 ของข้อสอบทั้งหมด ตอบทีมของลลิตาตอบถูกร้อยละ 80 ของข้อสอบทั้งหมดนั่นเอง ปกติอะนักเรียนก็จะจำได้เนาะ ปกติมันจะแบบว่าเหมือนกับให้เป็นร้อยละมา ก็คือให้เป็นตัวเลขส่วนร้อยมาแล้วก็มาคูณ แต่อันนี้ก็คือ ถามกลับกัน ถามหาร้อยละนะคะ ก็เอาสิ่งที่โจทย์ให้เนี่ยมาทำเป็นเศษส่วนแล้วก็คูณกับ 100 ถ้าคุณอยากทราบร้อยละ คุณเอาเศษส่วนนั้นมาคูณกับ 100 คุณจะทราบจำนวนร้อยละนั่นเอง อันนี้วิธีแรกนะคะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ค่ะ วิธีที่2ค่ะ วิธีที่2คือนะคะ การนำเอาคำตอบค่ะ มาทำให้อยู่ในรูปเศษส่วน ก็คือข้อสอบมีทั้งหมด 40 ข้อ ตอบถูก 32 ข้อ แสดงว่าทีมของลลิตาเนี่ยตอบถูกเศษ 32 ส่วน 40 ข้อของข้อสอบทั้งหมดนะคะ แล้วถ้ามีข้อสอบ 100 ข้อล่ะ จะตอบถูกกี่ข้อก็ 32 ส่วน 40 คูณ 100 นะคะ ก็วิธีคิดเลขก็เนี่ยตัดกันได้เลย ตืดตืดใช้ 2 ตัด 2 2 เป็น 4 2 5 เป็น 10 อ่ะ ตัดอะไรได้อีก ใช้ 2 ตัด 3 2 2 1 เป็น 2 3 ลบ 2 เหลือ 1 เป็น 12 2 6 12 16 คูณ 5 เป็น 80 หรือเปล่า อ่ะ คูณ 16 คูณ 5 ลอง ตรวจคำตอบ 6 5 30 5 1 5 6 7 8 อ่ะ ตอบ 80 นะคะ มองเห็นไหมเอ่ยสีฟ้า มันสะท้อนแสงไปนิดนึงเนาะ ก็ตอบว่าทีมของลลิตานะคะ ตอบถูกร้อยละ 80 ของข้อสอบทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการทำนะ แล้วนักเรียนบางคนอาจจะสงสัยว่าครูขาแล้วถ้าหนูทำผิดเป็นแบบหนูเอา 40 เป็น 40 ส่วน 32 แบบนี้ค่ะ มันก็จะผิดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มันก็จะผิดค่ะ วิธีการก็คือเวลาที่เราหาเศษส่วนน่ะ เศษนะส่วน ถ้าเศษส่วนที่ถูกต้องอ่ะ เศษส่วนแท้เนี่ยก็คือเศษมันต้องน้อยกว่าส่วนอยู่แล้วนะคะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็คือมันไม่ใช่เศษส่วนแท้นะคะ เศษส่วนแท้เนี่ยเศษมันต้องน้อยกว่าส่วนอยู่แล้วนะจ๊ะ เขียนให้ถูกนะคะ มาอีกข้อนึงค่ะเป็นข้อ2ค่ะในหน้า112นะคะ ที่ทำการไปรษณีย์แห่งหนึ่งค่ะมีไปรษณีย์บัตรทายผลนะคะบัตรทายผล 1,292 ใบและมีไปรษณีย์บัตรชิงโชค228 ใบมีไปรษณีย์บัตรทายผลและไปรษณีย์บัตรชิงโชคร้อยละเท่าใดของไปรษณีย์ทั้งหมด มีไปรษณีย์ทายผล 1,292 ใบมีไปรษณีย์ชิงโชค222 ใบ ก็ถามว่า มีไปรษณีย์ทายผลและไปรษณียบัตรเนี่ยชิงโชคร้อยละเท่าใดของไปรษณีย์ทั้งหมด ก็ดูวิธีการวางแผนนะคะก็อันนี้คือจำนวนของ ไปรษณีย์ทายผลอันนี้คือจำนวนของไปรษณีย์ชิงโชคนะคะ เราก็ต้องมาหาก่อนว่าไปรษณีย์ทั้งหมดมันมีกี่ใบในข้อนี้คือเขาถามว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือหมายถึงว่าไอ้ไปรษณีย์ทายผลนะมี 1,292 ใบเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ไอ้ไปรษณีย์ชิงโชคเนี่ยก็มี228 ใบเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะให้หาของทั้ง2อันนี้ อันดับแรกเราก็ต้องมาหาก่อนว่ามันมีไปรษณีย์ทั้งหมดกี่ใบเพราะก็ถามว่าของไปรษณีย์ทั้งหมดนะคะไปรษณีย์ทั้งหมดก็คือ เอาไปรษณีย์ทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันนะคะก็เป็น 1,292 บวกกับ 228 โดย 1,292 เนี่ยคือไปรษณียบัตรทายผล ส่วนอันเนี้ย228 คือไปรษณียบัตรชิงโชครวมกันแล้วมีไปรษณีย์ทั้งหมด 1,520 ใบนะคะ มีไปรษณีย์ทั้งหมด 1,520 ใบ แบ่งเป็นไปรษณีย์ทายผลเนี่ย 1,292 ใบ แสดงว่ามีไปรษณีย์ทายผลทั้งหมด 1,292 ใบส่วน 1,520 ใบของไปรษณีย์ทั้งหมดค่ะของไปรษณีย์ทั้งหมดของก็คือคูณไปรษณีย์ทั้งหมดคือ 1,520 ก็มาดูนะคะโอ้ยขออภัยค่ะ คำว่าไปรษณีย์ทั้งหมดในที่นี้คือ 100 ค่ะเพราะว่าเราจะทำให้เป็นร้อยละดังนั้นไปรษณีย์ทั้งหมดจะต้องเป็น 100% เนาะก็จะกลายเป็นถ้าไปรษณียบัตร100 ใบนะคะ ก็จะเป็นไปรษณีย์ทายผล 1,292 ส่วนด้วย 1,520 นะคะคูณ 100 ใบเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามีไปรษณียบัตร100 ใบ ตรงนี้มันบอกว่าคูณของไปรษณีย์ทั้งหมดใช่ไหมทั้งหมดคือ100 ใบก็คูณกันนะคะ คูณกันหารกันได้85 ใบอันนี้คือ เป็นกรณีของไปรษณียบัตรแบบทายผลนะคะ ทีนี้ ถ้ามีไปรษณียบัตรแบบทายผล 85 ใบก็คือ 85% ของทั้งหมดนั่นเอง แสดงว่าที่เหลือก็จะต้องเป็นไปรษณีย์ชิงโชคนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้ามีไปรษณียบัตร เราก็อยากรู้ว่าไปรษณีย์ชิงโชคมีกี่ใบใช่ไหมอ่ะเราก็เอา 100 เนี่ยคือทั้งหมดเนี่ย 100% ลบออกจาก 85% เท่ากับ 15% แสดงว่าไปรษณีย์ชิงโชคเนี่ยมีทั้งหมด 15% ของไปรษณีย์ทั้งหมดนะคะ คือไอ้ก่อนหน้านี้มันถามแค่อย่างเดียว มันอาจจะถามไปรษณีย์ชิงโชคก็ได้ ถามไปรษณีย์ชิง ทายผลก็ได้ แล้วมันก็ให้จำนวนเต็มมา แต่ข้อนี้คือมันถามทั้ง2อย่างเลย มันถามทั้งไปรษณีย์ชิงโชค มันถามทั้งไปรษณีย์ทายผล ดังนั้นเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เราก็ต้องเอาไปเทียบกับจำนวนเต็ม ซึ่งจำนวนเต็มของมันก็คือเอาไปรษณีย์ทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันให้หมดเลย นั่นน่ะคือจำนวนเต็มนะคะ แล้วเราก็มาหาทีละอันนะคะ ก็คือหาไปรษณีย์ทายผลก่อน ปรากฏว่าไปรษณีย์ทายผลเนี่ยคิดเป็น 85 ใบหรือ 85% นั่นเองนะคะ ไปรษณีย์ทายผลเนี่ยคิดเป็น 85% ดังนั้นใน 100 เนี่ย ถ้ามีไปรษณีย์ทายผลอยู่ 85% ที่เหลือตรงเนี้ยก็ต้องเป็นไปรษณีย์ชิงโชคมันถึงจะครบ 100 แล้วอยากรู้ว่าไปรษณีย์ชิงโชคเท่าไหร่ล่ะ ก็เอา100มาลบ 85 ก็เลยได้ 15% นั่นเองค่ะ ก็เลยตอบไปว่าไปรษณีย์ทายผลเนี่ยมีร้อยละ 85 ส่วนไปรษณีย์ชิงโชคมีร้อยละ 15 ซึ่ง ที่จริงแล้วนะคะ ถ้าเราไม่เอามาลบกันก็ได้ เราก็หาเหมือนเดิมนี่แหละ เพียงแต่ว่า เราจะเปลี่ยนตัวเลขนะคะ เปลี่ยนคำแล้วก็เปลี่ยนตัวเลข ข้อนี้ ที่เขาเอามาลบเนี่ยคือมันง่ายนะคะ ก็คือลบกันก็ได้คำตอบเลย แต่มีวิธีหนึ่งก็คือวิธียากก็คือทำแบบเดิมทุกอย่างนะคะ เปลี่ยนจากไปรษณีย์ ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนจากไปรษณีย์ทายผลเป็นชิงโชคนะคะ เปลี่ยนจากไปรษณีย์ทายผลเป็นชิงโชคนะคะ เปลี่ยนจาก 1,292 เป็น 228 ใบ คำตอบหนูก็จะได้เหมือนเดิมก็คือได้ว่าไปรษณีย์ชิงโชคเนี่ยมีทั้งหมด 15% หรือร้อยละ 15 หนูก็จะได้คำตอบเหมือนเดิม แต่หนูต้องทำแบบนี้2ครั้ง ทีนี้เขาก็เลยบอกก็ไม่เห็นต้องทำ2ครั้งเลยนี่ ในเมื่อเราได้คำตอบมาคำตอบหนึ่งแล้ว ไอ้ที่เหลือเนี่ย ไอ้เปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องเป็นคำตอบของที่เหลือ เราก็ทำแค่ครั้งเดียวพอ แล้วเอามาลบกันนะคะ เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนิดนึงนะ ดังนั้นครูก็เลยมีคลิปวิดีโอตัวอย่างเป็นแบบการ์ตูนด้วยมาให้นักเรียนดูนะคะ ให้ได้ศึกษาเพิ่มเติม ใครที่ฟังครูพูดแบบแล้วแบบไม่เข้าใจเลยค่ะครู ลองไปดูคลิปวิดีโอใน YouTube นะคะ เผื่อว่า ฟังแล้วเนี่ยมันจะเข้าใจมากขึ้น มันจะเป็นแบบประมาณว่าชอบแบบการ์ตูนค่ะ ฟังการ์ตูนแล้วเข้าใจแบบนี้เนาะ โอเค ภาระงานในวันนี้นะคะ เหลือแค่ข้อเดียว เพราะว่าภาระงานครูมีหน้า 112 เอ้ย111 กับ 112 ซึ่ง 111 ครูเฉลยไปแล้ว ส่วน 112 ครูก็เฉลยไปแล้วข้อหนึ่งก็เหลือแค่ข้อเดียวนะคะ การบ้านก็เลยมีแค่ข้อเดียวเนาะ ก็เขียนมาให้หมดเลยนะคะ หลังจากที่ครูนะคะ บอกภาระงานแล้วนะคะ ครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการหาเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเนี่ยให้ดูอีกด้วยนะคะ เป็นเวอร์ชั่นการ์ตูนนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูเวอร์ชั่นการ์ตูนก่อนที่จะจากกันไปนะคะ สวัสดีค่ะ
การหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้น้องๆ จะได้พบกับจอยและพายกับเรื่องการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ค่ะ น้องๆ คงอยากพบกับจอยและพายกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราไปพบกับจอยและพายกันเลยค่ะ สวัสดีจ้ะพาย มาโรงเรียนเช้าจังเลย
จอยก็เหมือนกันนะ
เราอยากอ่านหนังสือเตรียมตัวก่อนเข้าเรียนนะจ๊ะ
จอยอ่านเรื่องอะไรอยู่ล่ะครับ
เรื่องการหาร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์จ้า
ระหว่างนี้เราพักให้เพื่อนๆทำกิจกรรมเรื่องการหาร้อยละและเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ แล้วเราค่อยมาสรุปกัน
สำหรับการหาร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราควรรู้คือ ร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์ คือการบอกจำนวนสิ่งต่างๆ โดยเทียบจาก 100 ส่วน เช่น ปลูกมะม่วงเป็น20%ของพื้นที่ทั้งหมด หมายความว่าถ้ามีเนื้อที่ 100 ตารางวา จะปลูกมะม่วง 20 ตารางวา หรือโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนหญิง 70% หมายความว่าถ้าโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียน 100 คน จะมีนักเรียนหญิง 70 คนจ้า
ใช่แล้วครับ ส่วนการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั้นทำได้ 2 วิธีคือ วิธีที่ 1 เทียบบัญญัติไตรยางศ์ วิธีที่ 2 เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อยู่ในรูปเศษส่วน เรามาเริ่มทำข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 บริษัทแห่งหนึ่งผลิตรถยนต์ทั้งหมด 160 คัน เป็นรถยนต์สีดำ 40 คัน มีรถยนต์สีดำเป็นร้อยละเท่าใดของรถยนต์ทั้งหมด สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ บริษัทแห่งหนึ่งผลิตรถยนต์ทั้งหมด 160 คัน และเป็นรถยนต์สีดำ 40 คัน สิ่งที่โจทย์ถามคือ รถยนต์สีดำเป็นร้อยละเท่าใดของรถยนต์ทั้งหมดครับ โดยต้องการทราบว่ารถยนต์สีดำเป็นร้อยละเท่าใดของรถยนต์ทั้งหมด หมายความว่าต้องการทราบว่าถ้ามีรถยนต์ 100 คัน จะเป็นรถยนต์สีดำกี่คันนั่นเอง เราจะแก้โจทย์ปัญหานี้โดยใช้วิธีที่ 1 คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ วิธีทำจากสิ่งที่โจทย์กำหนด ถ้ามีรถยนต์ 160 คัน เป็นรถยนต์สีดำ 40 คัน ถ้ามีรถยนต์ 100 คัน จะเป็นรถยนต์สีดำเท่ากับ 100 คูณเศษ 40 ส่วน 160 เท่ากับ 25 คัน เขียนเป็นร้อยละได้ร้อยละ 25 ดังนั้นมีรถยนต์สีดำร้อยละ 25 ของรถยนต์ทั้งหมดครับ ต่อไปเราลองมาแก้โจทย์ปัญหาด้วยวิธีที่ 2 คือ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดในรูปเศษส่วนกันครับ วิธีทำเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นเศษส่วนได้ดังนี้ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดคือ มีรถยนต์ทั้งหมด 160 คัน และเป็นรถยนต์สีดำ 40 คัน แสดงว่ามีรถยนต์สีดำเศษ 40 ส่วน 160 ของรถยนต์ทั้งหมด ดังนั้นถ้ามีรถยนต์ 100 คัน จึงเป็นรถยนต์สีดำเท่ากับ 100 คูณเศษ 40 ส่วน 160 ซึ่งเท่ากับ 25 คัน เขียนเป็นร้อยละได้ร้อยละ 25 ดังนั้นมีรถยนต์สีดำร้อยละ 25 ของรถยนต์ทั้งหมดครับ
ต่อไปมาดูข้อที่ 2 กันเลย ข้อที่ 2 แม่ค้าซื้อเตารีดในราคา 1,500 บาท ขายไป 1,800 บาท แม่ค้าได้กำไรกี่บาท คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือแม่ค้าซื้อเตารีดในราคา 1,500 บาท และขายไป 1,800 บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือแม่ค้าได้กำไรกี่บาท คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ โดยต้องการทราบว่าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าต้องการทราบว่าถ้าลงทุน 100 บาทจะได้กำไรกี่บาทจ้า เริ่มจากการแก้โจทย์ปัญหานี้โดยใช้วิธีที่ 1 คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์จ้า วิธีทำจากสิ่งที่โจทย์กำหนด แม่ค้าซื้อเตารีดในราคา 1,500 บาท และขายไป 1,800 บาท แม่ค้าได้กำไรเท่ากับราคาที่ขายไป ลบด้วยราคาทุนคือ 1,800 ลบด้วย 1,500 เท่ากับ 300 บาท จากนั้นเทียบบัญญัติไตรยางศ์จ้ะแม่ค้าซื้อเตารีดราคา 1,500 บาท ได้กำไร 300 บาท แม่ค้าซื้อเตารีดราคา 100 บาท ได้กำไรเท่ากับ 100 คูณเศษ 300 ส่วน 1,500 ซึ่งเท่ากับ 20 บาท ดังนั้นแม่ค้าขายเตารีดได้กำไร 300 บาท คิดเป็น 20% จ้า ต่อด้วยวิธีที่ 2 คือเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดในรูปเศษส่วนนะ วิธีทำเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นเศษส่วนได้ดังนี้ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดคือแม่ค้าซื้อเตารีดในราคา 1,500 บาท และขายไป 1,800 บาท ได้กำไร 300 บาท แสดงว่าขายได้กำไรเศษ 300 ส่วน 1,500 ของทุน ดังนั้นถ้าทุน 100 บาทจะขายได้กำไรเท่ากับ 100 คูณเศษ 300 ส่วน 1,500 ซึ่งเท่ากับ 20 บาท เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ 20% ดังนั้นแม่ค้าขายเตารีดได้กำไร 300 บาท คิดเป็น 20% จ้า
ระหว่างนี้เราพักให้เพื่อนๆทำกิจกรรมเรื่องการหาร้อยละและเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ แล้วเราค่อยมาสรุปกัน
ให้น้องๆ เลือกตัวเลขให้สอดคล้องกับที่โจทย์กำหนดค่ะ ข้อที่ 1 มีดอกไม้ 500 ดอก เป็นดอกกุหลาบ 200 ดอก มีดอกกุหลาบเป็นร้อยละเท่าใดของดอกไม้ทั้งหมด เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ทำกิจกรรมกันได้หรือเปล่าคะ จอยคิดว่าเพื่อนๆ ทำได้แน่นอน ตอนนี้เรามาสรุปเรื่องการหาร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์กันเลยดีกว่านะคะ
การหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั้นทำได้2วิธีคือ วิธีที่ 1 เทียบบัญญัติไตรยางศ์ วิธีที่ 2 เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อยู่ในรูปเศษส่วน โดยเพื่อนๆสามารถเลือกใช้วิธีใดก็ได้ครับ
และที่สำคัญคือร้อยละและเปอร์เซ็นต์ไม่มีหน่วยนะคะ ถึงเวลาทดสอบความเข้าใจเพื่อนๆ เรื่องการหาร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์กับกิจกรรมฉายเดี่ยวแล้วค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆ เลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 1 โรงเรียนเปิดเทอม 250 วัน นิดหน่อยมาเรียน 240 วัน นิดหน่อยมาเรียนร้อยละเท่าไหร่ของวันเปิดเรียน
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆทำกันได้ไหมครับ ใครที่ทำไม่ได้ ไม่ต้องท้อหรือเสียใจนะครับ แค่เพื่อนๆตั้งใจเรียนในห้องเรียน และขยันทำแบบฝึกหัด ผมเชื่อว่าเพื่อนๆต้องเก่งขึ้นแน่ๆครับ
ถ้าอย่างนั้นเราลาเพื่อนๆกันไปตรงนี้เลยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สู้ๆค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ